จ้ะ
ไขปมปริศนาหน่อย เพราะว่าที่ปราจีนบุรีมีดาบตำรวจถูกยิง
ไหนยังไง อ
คือ
เออ
า
พูดง่ายๆเลยนะรถพรุน
ครับ
อืม
แล้วที่มันโหดมากกว่านั้นก็คือว่าภรรยาชาวลาวแล้วตั้งครรภ์หกเดือนอ่ะ
อืม
โอ้โฮ
ถูกยิงเสียชีวิตด้วยกันทั้งคู่อ่ะดูจุดเกิดเหตุคุณผู้ชมเพราะว่าจุดเกิดเหตุนี่
โอ้โฮ
รถพรุนยี่สิบกว่านัด
โอ้โฮ นี่คือกราดยิงเลยนะเนี่ย
เหมือนแค้นเหรอ หรือว่าเหมือน
อ่าใช่
เออ
แบบยังไงอะ
คนตั้งข้อสังเกตเหมือนพี่พุทธว่าเฮ้ยมันแค้นอะไรกันขนาดนี้ยิงแบบเอาพูดง่ายๆนะถ้าเป็นผู้ชายก็คือดาบตำรวจสกลถูกยิงทั้งล่างเลย
เออ อืม
ครับ
สิบห้านัด
โอ้โฮ
เมียซึ่งเป็นชาวลาวชื่อว่าจันสอนถูกยิงแปดนัด และสงสารมากภรรยาตั้งครรภ์ได้หกเดือน
ครับ นั่นน่ะสิ
ก็คือเสียชีวิตสามคนพ่อแม่ลูกเลยในรถกระบะคันนี้ในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี
เสียพร้อมกับลูก ค่ะ
ครับ
คนเนี่ยไปเจอบอกโหทำไมโหดจังมันมีความขัดแย้งอะไรกันก่อนหน้านี้หรือเปล่าคุณผู้ชมครับทีนี้เนี่ยปมความขัดแย้งมันมาอย่างนี้คือเพื่อนของผู้ตายเล่าให้ฟังชื่อดาบตำรวจชรินดาบตำรวจชรินเพื่อนของผู้ตายบอกว่าดาบตำรวจสกลพาภรรยาชาวลาวเนี่ยมาเยี่ยมญาติที่ปราจีนไปพักที่ป้อมสายตรวจกรอกสมบูรณ์หนึ่งคืน
ค่ะ
พอเที่ยงสิบเอ็ดบอกเดี๋ยวจะพาภรรยาซึ่งท้องหกเดือนน่ะขับรถออกไปก็เลยถามว่าจะไปที่ไหนบอกไปคลองลังตรงนี้แหละอ้าวรับรู้ว่าไปคลองลัง
อืม
อืม
แต่ผ่านไปแค่ยี่สิบนาทีภรรยาชาวลาวส่งข้อความมา
อืม
บอกว่าเฮ้ยแฟนตัวเองเนี่ยไปเจอคนร้ายแล้วแฟนเนี่ยก็ตามคนร้ายไปจากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นปัง
อืม
หนึ่งนัด แล้วก็เลยส่งพิกัด จี พี เอส มาให้ดาบตำรวจชรินน่ะตามไปช่วยเหลือแฟนด้วย
ค่ะ
ผลปรากฏว่าดาบตำรวจชรินตามมาแต่ไม่เจอทั้งคู่ตาม จี พี เอส นั้นเลยติดต่อไม่ได้แล้วสุดท้ายก็คือไปเจอว่ากลายเป็นศพอยู่ในรถกระบะแล้วถูกยิงยี่สิบกว่านัดรถพรุนไปหมดเลยครับ
เขาแจ้งทางทางไลน์ทางไลน์
อืม
ทางไลน์ก็ส่งไลน์ส่ง location มาแต่มันไม่ตรงไงผมมาดูแล้วไม่เจอ
อืม อืมแกมาอยู่กี่วันแล้วพี่
ปักปักปักหมุดมา
แกมาอยู่กี่วันแล้วครับ
มาอยู่ผมสองวัน
เดินทางมาจากไหนนะ
ก็มาจากอำนาจเจริญ
น่าจะเลย
อำนาจเจริญ
ก่อน ก่อน
ก็เคยอยู่ที่นี่แหละเคยอยู่ที่นี่แหละแล้วก็ย้ายไปอยู่นู่นสองปีย้ายกลับบ้านไปสองปี
คดีนี้อัตนิตำรวจทำงานทั้งคืนเลยนะเพื่อจะตามหาเบาะแสเพราะว่าถ้ายิงพรุนขนาดนี้มีปัญหาขัดแย้งกับใครหรือเปล่า
ครับ
อืม
หรือไปมีปัญหาธุรกิจอะไรยังไงหรือเปล่าก็พยายามจะตามหาผลปรากฏว่าคุณผู้ชมครับคือเขาสงสัยว่าเอ๊ะดาบตำรวจสกลเนี่ยพร้อมกับภรรยาขับรถเนี่ยคุณผู้ชมดาบ
เออ
จี พี เอส จากข้อมูลต่างๆเนี่ย มีอะไรหรือเปล่า
อืม
ปรากฏว่ายังไงรู้ไหม
ยังไง
ตอนนั้นที่ขับรถไปเนี่ยดาบตำรวจไปเจอคนร้ายกำลังลักลอบขนน้ำมันเถื่อนกันอยู่
อ๋อ
ไปเจอเหตุการณ์ซึ่งหน้าพอดีตำรวจอ่ะพอเจอเหตุการณ์ซึ่งหน้าก็เลยลงเข้าไปตรวจสอบ
อืม
ครับ
มีปัญหาปากเสียงกันจนสุดท้ายคนร้ายชักปืนยิง ยิงเนี่ยคุณผู้ชม ยี่สิบ กว่านัดเสียชีวิตทั้งคู่ แล้วจากนั้นทำยังไงอำพรางขับรถมาแล้วเอารถเนี่ยไปทิ้งไว้ในป่ายูคาลิปตัสห่างจากจุดที่ยิงประมาณสามกิโล
อืม
ตอนแรกเขาบอกเฮ้ยแบบนี้มันโหดเกินไปเกี่ยวข้องหรือเปล่าสรุปแล้วดาบตำรวจที่เสียชีวิตไม่ได้เกี่ยวข้องกับขบวนการน้ำมันเถื่อนแต่ไปเจอเหตุการณ์ซึ่งหน้า
อ๋อเพราะว่าตอนแรกมีคนก็เหมือนกับว่ามี
อ๋อ
อ่า
คนเมา มีคนสงสัยอย่างนี้ละกันเ
มีคนส
อืม
พราะว่าทางฝ่ายคนร้ายเขาอ้างว่าแบบเหมือนกับว่าเออมันเกี่ยวข้องกับการค้าน้ำมันเถื่อนใช่ไหมก็เลยคิดว่า
งสัย ขาน้ำมันเถื่อน
อืม
ผู้เสียชีวิตเนี่ยมาเกี่ยวข้องหรือ
ไปเกี่ยวข้องไหม
หักหลังกันไหมอะไรกันสุดท้าย
เปล่า
อืม
ไม่ใช่นะฮะเป็นเหตุการณ์ซึ่งหน้า
อ๋อ โอ้เขาเขาทำหน้าที่ของเขา
แล้วสุดท้ายโดนยิง เขาทำหน้าที่ของเขาเนี่ยถึงโหดมากแล้วภรรยาหกเดือนน่ะ
โอ้
คุณผู้ชม ทีนี้เนี่ยคนที่เสียใจมากที่สุดคือใครรู้ไหมเสียใจมากที่สุดก็คือแม่
ค่ะ
แม่ของผู้หญิงซึ่งเป็นชาวลาวเนี่ยคุณผู้ชม
ครับ
พอรู้ว่าลูกสาวเกิดเหตุอย่างนี้นะมาจากเวียงจันทร์ครับแล้วพอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อ่ะดูประโยคแรกที่เขาพูดครับ
กังวลว่าคนร้ายหั้นล่ะ จักว่าเป็นจั่งใด จั่งว่าไปฆ่ากัน ฆ่า ลูกแม่ก็บ่ฮู้เนาะ จักว่าไปเฮ็ดอิหยังผิดกับลูกเขยก็แม่ก็บ่ฮู้เนาะ มีแต่ว่ามาทำงานทำงานนั่นน่ะก็ว่าเพิ่นเป็นตำรวจแค่นั้นละแม่ก็บ่รู้หยังเลย อยากให้จับได้หั้นล่ะ อยากฮู้ว่าเป็นอิหยังจั่งว่าไปฆ่ากัน ฆ่าลูกแม่นำพ่อมานะ
เห็นสงสารแม่ที่สุดเลยคุณผู้ชม
อืม
อืม
ครับพอแม่บอกว่าอยากให้จับคนร้ายได้
ค่ะ
ตำรวจทำงานไวมากที่ปราจีนบุรีไปค้นบ้านนายต่ายหรือนายชัยวิชิตนะครับคุณผู้ชมเพราะต้องสงสัยว่าน่าจะเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุยิงไปเจออะไรรู้ไหม
หลังไปหลังไปปีใหม่พุ่นอีก หลังๆไปใกล้จะ สองพัน แต่แต่แต่
ปืนด้วยอะไรด้วยที่บ้านหมดเลยฮะจนสุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมตอนไปค้นอ้าวชัยวิชิตหลบหนี
อืม
อืม
ชัยวิชิตหลบหนีหลบหนีไปไหนอะคุณผู้ชมครับก็ตามกันต่อมีการเอาโทรศัพท์มือถือของผู้ตายไปทำลงทำลายอ้าวแน่และน่าจะเป็นพวกกลุ่มของชัยพิชิตแน่เลยตำรวจก็เลยไปจับได้ทั้งขบวนการเลย
อืม
จับได้มาสี่คนนะครับหนีไปที่ไหนหนีไปนครนายกใกล้ๆกับปาจีนนี่แหละ
อืม
และไปสอบปากคำต่ายมือยิงบอกเลยตอนนั้นกำลังขายน้ำมันเถื่อนกันอยู่
ค่ะ
ครับ
ตำรวจเนี่ยไปเจอพอดีก็เลยมีปากเสียงกันแล้วก็ยิงกันครับ
ลักลอบถ่ายน้ำมันจากรถ รถรถรถบรรทุกน้ำมันน่ะแล้วเอาเอาปิกอัพมาถ่ายเอาไปขายอย่างนั้นนะ
ขโมย
อ่าขโมย
ขโมยน้ำมัน
ลักทรัพย์นายจ้างอ่า
เนี่ยคุณผู้ชมแค่ลักทรัพย์นายจ้าง
อืม
แล้วตำรวจไปเจอซึ่งหน้าแต่
ลักลอบถ่ายน้ำมันจากรถ
อืม
สุดท้ายทั้งตำรวจทั้งภรรยาซึ่งท้องหกเดือน
ปิกอัพมาถ่ายเอาไปขาย
ถูกยิงตายทั้งคู่นะครับ
อ่า
น่าสงสารมากเลยอ่ะคุณผู้
โหดร้าย
ต้องเอาให้
ชม
มาก
หนักเลยเนาะแบบนี้เนาะให้โทษหนักเลย
หนักเลยคุณผู้ชมครับอันนี้ก็คือพ่อแม่ลูกเสียชีวิตหมดเลย
อืม
ยี่สิบกว่านัดพรุนทั้งล่างเลยอ่ะแสดงความเสียใจด้วยแต่จับคนร้ายมากตำรวจทำงานเร็วมากนะฮะ
เก่งมากตำรวจเก่งมากเลยนะครับเนี่ย
เก่งมากเก่งมาก
ผม
อืม